ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่านันทสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ไร้กิเลสจึงไม่เศร้าโศก ข้อความในพระสูตรนั้นมีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า คนมีบุตร ย่อมเศร้าโศก เพราะบุตร คนมีโค ย่อมเศร้าโศก เพราะโค เหมือนกัน เพราะอุปธิ ทำให้ นรชน เศร้าโศก ฉะนั้น คนที่ไร้อุปธิจึงไม่เศร้าโศก ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร สังยุตตนิกายสคาตวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าหน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา และการประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรม คำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ นั่นเอง อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทอญ เจริญพร